จับกระแสฟุตบอลโลก 2022 ถ่ายทอดสดช่องไหน เริ่มแข่งเมื่อไหร่ มีทีมไหนบ้าง เตรียมความพร้อมมหกรรมลูกหนังสุดยิ่งใหญ่ 4 ปีมี 1 ครั้ง ที่กำลังจะเกิดขึ้น คอกีฬาคอบอลต้องไม่พลาด ใกล้เข้ามาแล้วเปิดฉากการแข่งขันรอบ 32 ทีมสุดท้ายเข้ามาทุกที โดยมีประเด็นร้อนๆในวงการกีฬาเรื่องของการถ่ายทอดสดนั้น ใครจะเป็นดูแลรับผิดชอบในเรื่องของการซื้อลิขสิทธิ์ในปัจจุบันยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน ล่าสุดเมื่อวันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2565 ช่วงท้ายของการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้พูดคุยกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย เรื่องการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก 2022 ที่จะมีการแข่งขันในช่วงเดือนพฤศจิกายนว่าเป็นอย่างไร เพราะประชาชนเรียกร้องต่อการให้มีการถ่ายทอดสด มีการพูดถึงกันมาก โดยที่พลเอกประวิตรแจ้งกับนายกว่าตอนนี้คณะกรรมการโอลิมปิกกำลังคุยกันอยู่ว่าจะทำอย่างไรกันในอาเซียน ด้านนายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะกำกับดูแลกรมประชาสัมพันธ์ระบุว่าคงต้องพูดคุยในกลุ่มอาเซียนก่อน ว่าจะดำเนินการอย่างไร ขณะที่ทางด้านนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเสนอว่าถึงอย่างไรก็ต้องมีการถ่ายทอดสด แต่ยังไม่ต้องบอกให้ใครทราบ เพื่อจะได้ค่าลิขสิทธิ์ในราคาถูก พลเอกประยุทธ์จึงตบท้ายว่าให้ทุกฝ่ายที่รับผิดชอบต้องรีบทำโดยเร็ว ย้อนไปก่อนหน้านี้ ด้านดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาออกมาเปิดเผยถึงประเด็นการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก 2022 ว่า ถึงแม้เวลานี้ในประเทศไทย จะยังคงไม่มีภาคเอกชนรายใดที่ประกาศความชัดเจนในการยื่นซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก 2022 ไปยังสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าเพื่อนำมาถ่ายทอดสดให้แฟนๆชาวไทยได้รับชมกัน การกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะหน่วยงานของรัฐได้เฝ้าติดตามสถานการณ์ดังกล่าวอย่างใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหากท้ายที่สุดแล้วยังไม่มีหน่วยงานภาคเอกชนรายใดซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก 2022 ทางภาครัฐก็พร้อมจะเข้าไปดำเนินการเจรจากับฟีฟ่าทันที เพื่อซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก 2022 ให้คนไทยได้รับชมฟรี จากการสำรวจข้อมูลฟีฟ่าณวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นั้น พบว่าขณะนี้มี 95 ประเทศซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดจากฟีฟ่าเรียบร้อยแล้ว โดยยังไม่มีประเทศไทย แต่ในส่วนชาติในภูมิภาคอาเซียนที่ซื้อลิขสิทธิ์เรียบร้อยมี 4 ชาติ ประกอบไปด้วยบรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย และมาเลเซีย โดยประเทศที่ลงทุนซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก 2022 แพงที่สุดคือ สหรัฐอเมริกาที่ซื้อแพ็กเกจ 2 ครั้งคือ ปี 2018 พ่วงปี 2022 จ่ายไปทั้งสิ้น 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3.8 หมื่นล้านบาท สำหรับฟุตบอลโลก 2022 รอบ 32 ทีมสุดท้ายนั้น จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 18 ธันวาคม 2565 ที่ประเทศกาตาร์ โดยทีมที่ผ่านการคัดเลือกเข้าไปเล่นประกอบไปด้วย ยุโรป 13 ทีม เบลเยียม โครเอเชีย เดนมาร์ก อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ โปรตุเกส เซอร์เบีย สเปน สวิตเซอร์แลนด์ เวลส์ เอเชีย 6 ทีม ประกอบไปด้วย กาตาร์ เจ้าภาพ อิหร่าน ญี่ปุ่น ซาอุดีอาระเบีย เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย แอฟริกา 5 ทีม ประกอบไปด้วย แคเมอรูน กานา โมร็อกโก เซเนกัล ตูนิเซีย อเมริกาใต้ 4 ทีม ประกอบไปด้วย อาร์เจนตินา บราซิล เอกวาดอร์ อุรุกวัย คอนคาเคฟ อเมริกาเหนือและอเมริกากลาง 4 ทีม ประกอบไปด้วย แคนาดา เม็กซิโก สหรัฐอเมริกา คอสตาริกา